ファーマーがあって、
มี เกษตรกร farmer มีผู้ซื้อ buyer แล้วก็มี buyer ใหญ่ขึ้นไปอีก
全部集まる。スーパーに
แล้วก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไป market
カスタマーです。
แล้วก็ไปสู่ customer หมายถึงทั่วไปก็จะเป็นอย่างนี้ หรือว่ามี farmer
ね。で、バイヤーがいて、
มี buyer
で、 factory に
แล้วก็มา factory
ね、マーケット。
แล้วค่อยไป market ก็มี
今までは、今もそうだけど、こういう流れなんです。
ที่ผ่านมาจะเป็นการไหลแบบนี้
だから、これだとね、本当に農民さんたちはいくらやっても豊かになることできない。
แต่ถ้าเป็นระบบแบบนี้เนี่ยเกษตรกรทำยังไงก็ไม่มีความร่ำรวยขึ้นมา
えっと、まあ、ハーモニーライフインターナショナルっていうのは今からね、えー、農場もそうですけど、今からにじゅうさんねんまえに作りました。
สำหรับ Harmony Life เองนะคะก็คุณโอกะก็ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อน
えー、ワンティガオ、
คุณโอกะเปิดฟาร์มวันที่เก้า
えー、ドアンガオ、
<laughs> เดาต่อได้ใช่ไหม
ね、ヌンガオガオガオ、ね、そして、えー、ガーモンガーナティ。
ตัดริบบิ้น เก้าโมงเก้านาที Harmony Life Organic Farm ความหมายของ Harmony Life
えっと、 Harmony of Nature and Human Being。
ก็คือความสอดคล้องระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์นั่นเอง สาเหตุที่ทำให้น้ำลำคลองสกปรก
ね、家庭排水。
ก็คือน้ำเสียจากบ้านเรือนครัวเรือนนั่นเอง
ね、皆さんが使ってるシャンプーやボディーソープ。
สบู่แชมพูต่างๆที่ใช้แล้วปล่อยออกไป
ね、あれは全部、あの、用意さらいがなかなか難しいですね。
สิ่งเหล่านี้มันไม่เกิดการย่อยสลาย
なぜかというと、まえー、ワトリブが、えー、何万アレンス。
เพราะว่าวัตถุดิบเบสในการทำสินค้าพวกนี้คือน้ำมันอะนินทรีย์
二つ目が工場排水ですね。
สาเหตุข้อที่สองก็คือน้ำเสียจากโรงงานนั่นเอง
ね。そして三番目が、
และข้อที่สาม
ね、農薬化学肥料が雨で流れてくる。
น้ำเสียจากเกษตรเคมีที่เวลาฝนตกแล้วไหลออกไป เกษตรกรที่ใช้ยาเคมีส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยคุณคิดว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์
ね、そしてとても大きな問題、これ大きな問題ありますね。
แล้วก็จะมีปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งก็คือ
これものすごく大きな問題。
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากๆ
それは地球が熱くなってきている。
ตอนนี้โลกร้อนขึ้นเรื่อยๆ การที่อุณหภูมิสูงขึ้นโลกร้อนขึ้นเรื่อยๆ เกิดอะไรขึ้นถ้าเราปล่อยให้โลกเป็นแบบนี้ไปเรื่อย
なぜで環境はもっと悪くなります。
ๆและสิ่งแวดล้อมมันก็จะยิ่งแย่ไปเรื่อยๆ
えー、皆さん一緒に考えましょうね。
ก็มาร่วมกันคิดนะคะในการแก้ไขช่วยโลกด้วยกัน
ね、オーケー ない
โอเคไหมคะ
ね、子供たちにために考えないといけない。
เราต้องคิดเผื่อลูกหลานของเราด้วยนะคะต่อไปนะคะ
えっと、農薬の話をちょっとします。
ขอคุยเรื่องยาเคมีให้ยาพวกนี้มันมาจากไหน
え、一番目読みますか？
ยกตัวอย่างตัวแรกคืออะไรคะ
オーガノ
ออร์แกโนฟอสฟอรัส
ペス
pesticide
最初はどこの国が作って何の目的で作った？
ยาตัวแรกนี้นะคะผู้คิดค้นมาเพื่ออะไรฆ่าคนนั่นเอง
はい、戦争が終わって
หลังจากจบสงครามโลก
名前を変えて
เปลี่ยนชื่อ
農薬として出てきたんです。
เอามาเป็นยาฆ่าแมลงส่วนตัวที่สองนีโอนิโคตินอยด์ก็เป็นยาฆ่าแมลงตัวหนึ่ง
にばんめは
ยาตัวที่สอง
水にラライして、
ละลายในน้ำแล้วก็ราดลงไปที่ดินเลยลงไปสู่ราก
そして根から吸って
แล้วมันก็ดูดซึมตั้งแต่รากถึงต้นพืช
中に入ります。
เข้าไปข้างในพืช
虫が食べたら死にます。
แมลงมากินก็ตาย
洗っても取れない。
ล้างไม่ออกล้างไม่ออกยาตัวนี้
だって中にあるか
มันอยู่ข้างในพืชนั่นเอง
ら。さんばんめね、
ตัวที่สาม
ウィドキラ
ยาฆ่าหญ้า
ー。ね、えー、農民さんは草が敵だ。
เกษตรกรคิดว่าหญ้าคือศัตรู
ね、ヤスと。
ต้องฆ่ามันในสมัยสงครามก็โรยผลเหลืองลงมาจากเครื่องบินหลังจากโรยลงมาแล้วเป็นยังไง
奇形児がたくさん生まれました。
เกิดเด็กพิกลพิการเกิดขึ้นมาเยอะเลยหลังจากจบสงครามก็มาใช้ในลักษณะยาฆ่าหญ้า